ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลาการค่ะ วันนี้คมพันมาดูข้าวค่ะ ข้าวไร่ค่ะพี่น้อง หลังจากที่ถอนมันออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาปลูกข้าวต่อเลยค่ะ เป็นการใช้พื้นที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็จะมีต้นมัน เกิดขึ้นมาด้วยเนี่ยค่ะ ก็จะต้องถอนมันออก นี่ค่ะ มีต้นมันอยู่ด้วย ถอนออกก่อน ต้นมันแล้วก็มีหญ้า งามๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องงามๆเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจครูพันธุ์ตุลากันค่ะ ช่องครูพันธุ์ตุลากัน วันนี้คือพาพ่อไปหาหมอเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ประมาณสามโมงจะไปรับคุณพ่อที่โรงพยาบาลค่ะ ตอนนี้ก็เลยแวะมาดู แวะมาดูข้าวไร่ นี่ค่ะ แวะมาดูข้าวไร่ ก็มาถอนหญ้าด้วยค่ะ นี่ค่ะ วาดมัน โอ้งามค่ะพี่น้อง ไอ้ถอนมันออกก่อน เพราะว่ามันจะ ทำให้ข้าวไม่ ไม่งาม หรือว่าจะได้มันด้วยหรือเปล่าไม่รู้คุณฤทธิ์ นี่ค่ะ ถอน ถอนต้นมันออกให้ข้าวก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่ เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ ถอนหญ้าออกก่อน นี่ค่ะ หญ้า กอใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ ถอนหญ้าออกก่อน หญ้า หญ้าเยอะเหมือนกันค่ะ นี่ มันก็จะรัดข้าว ถอนหญ้าออกก่อน นี่ค่ะ เท่าไหร่ละ
สาม
ฮะ
สาม
ถอนหญ้าก่อนค่ะพี่นะ ถอนหญ้าออกจากข้าวโอ้ ถอนยก ถอนหญ้าออกสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูพันตุลากันค่ะ ก็ กู้มันออกแล้วก็ใส่เข่าเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหญ้าเดี๋ยวข้าวเขาขึ้นมาเยอะก็จะคุมดิน ป้าดพี่น้องเบิ้ง หญ้าเกิด ถอนหญ้าอย่างน้อยก่อน โอ้ สงสารข้าว ถอนหญ้าให้ข้าวก่อน นี่แหละ ชีวิตชาวไร่ชาวนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน นี่ก็ เพิ่งทำเป็นปีแรกค่ะ เขาให้ค่ะ ลองเฮ็ดเบิ้งเนาะ นี่ค่ะ ทั้งหญ้าทั้งข้าว อันไหนเป็นหญ้าอันไหนเป็นข้าวไม่รู้ทีเนี้ย ปะปนกัน โอ้ ถ้าว่างๆก็จะได้มาถอน อยู่ด้วยค่ะพี่น้องถอนหญ้าให้ข้าว นี่ค่ะงามงามค่ะพี่น้องเนี่ย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆงามๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง พวกงามงาม ถอนหญ้าให้ข้าวค่ะพี่น้อง โอ้งามครับพ่อ งามเด้อค่ะให้ผลผลิตดีๆเด้อ งาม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  ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกเหรอ สวยงามค่ะ อีกนิดนึงก่อน นี่ค่ะพี่น้อง โอ้โห แน่นเอียดเลยค่ะ โอ้ยา นี่ค่ะ หญ้าเยอะ กำจัดหญ้า ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาค่ะพี่น้องแต่ว่า ก็ถอนให้เขาหายใจได้นิดนึง ถอนหญ้าออกจากข้าว เยอะ หญ้านี่ก็ รากเยอะ ถอนยากอยู่เหมือนกันค่ะ ว้าว ดูกอนี้ อ๋อ เบิ้งค่ะพี่น้อง อืม อืม ใช้มือถอนก็จะยากหน่อย แต่ว่าถ้าเราเอาออกได้ก็ ข้าวก็จะ เจริญงอกงามเจริญเติบโตดี นี่ค่ะ หญ้านี่มัน สุดๆเลยด้วยค่ะ ตายยากยากด้วยหญ้านี่ โอ้ย แค่นี้ก็จะตายแล้วค่ะพี่น้อง ตอนหญ้าแค่นี้ก็เมื่อยแล้ว นี่ค่ะ เอาสักหน่อยบุริต อ่า นี่ค่ะ ถอนออกเลยให้สิ้นซาก มา ทีนี้ ใช้มือถอน โอ้ยถอนยากมาก เพราะว่าเขา รากเยอะ รากเยอะพี่น้องถอนยากอย่างน้อย ดูนะ โอ้ไป ไปดูข้าวปลาดอก ป้าด จะถอนได้เลยพี่ คุณฤทธิ์ขาถอนช่วยหน่อยค่ะ ไป คุมพันไม่มีแรง คุณฤทธิ์จัดการหน่อย โอ้ เกือบตายเลยค่ะพี่น้องคุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะไปถอนต่อเลยทางโน้นอีกนิดนึง แป๊บนึงค่ะป้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ มาดูการถอนหญ้าให้ ถอนหญ้าให้ข้าวด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เป็นพื้นที่ดินที่ครูคำพันธุ์ ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ก็ไถปลูกข้าวเลยค่ะ อันนี้เราเรียกว่าข้าวไร่ ข้าวที่ใช้ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวเพียง สี่เดือนนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นการใช้พื้นที่ดินให้เกิดประโยชน์ แทนที่เราจะให้ที่ดินรกร้างว่างเปล่าหรือว่า เอ่อถอนมันเสร็จเรียบร้อยอะค่ะปลูกข้าวต่อเลย ถ้า คุมพันดูก่อนนะคะถ้าเก็บเกี่ยวข้าวอันนี้เสร็จ อาจจะปลูกอ้อยหรืออะไรยังไงเดี๋ยวรอดูอีกรอบนึงค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ นี่ค่ะวันนี้ก็เพิ่งพาคุณพ่อไปหาหมอมา แล้วก็มาดูข้าวไร่ที่นานี่ค่ะที่ไร่ นี่ค่ะคุณฤทธิ์ขาอีกต้นหนึ่ง เห็นหญ้าแล้วก็อยากถอนค่ะพี่น้อง งามงามพอ โอ้ สวยสวยสวยตอนนี้ก็ฝนตกดีด้วย ฝนตกดีข้าวก็จะงอกงามได้เร็ว คุณฤทธิ์ขาอีกสองต้นทางโน้นทางโน้น นี่อีกสองต้น
กำลังถอนพอดี
ฮะ
ยังไม่โตมากกำลัง
เออนั่น
พอดีถอน
ทางโน้นอีกทางโน้นอีกนะ สองต้น พอดีถอนนะ
ยาวกว่านี้ถอนยาก
ใช่ กำลังถอนได้ช่วงนี้ โอ้ ถอนยากอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง แน่นเอียดเลย ถอนอีกสองต้นนี้ก็พอแล้วค่ะเพราะว่า เรา จะได้ไปดูข้าวปลาดอกแล้วก็ไป ดูแลแม่ อีกสองกอนี้ก็พอแล้วค่ะพี่ฤทธิ์ค่ะ เท่าจอบมาได้คงไม่ได้เนาะ มันโดนจะโดนข้าวค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สวยงามเลย อีกกอเดียวก็พอแล้วค่ะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพอมีพออยู่พอกิน เราเก็บเกี่ยวไอ้ มันสำปะหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำข้าวมาปลูกต่อเลยค่ะพี่น้องเป็นข้าวไร่ค่ะ บรรยากาศด้านหลังนั้นก็สวยงามค่ะเป็นภูเขาภูแลนคาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่ดินโคมพันตุลากันนะคะก็ ปลูกข้าวข้าวก็เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ก็จะทำให้ดินนี้อุดมสมบูรณ์นะคะอย่างซังข้าวก็ทำเป็นการบำรุงดินค่ะปลูกพืชหมุนเวียน ปลูกพืชหมุนเวียนก็ ทำให้ดิน อุดมสมบูรณ์ค่ะนี่ค่ะ ครูฤทธิ์ก็กำลังถอนหญ้าอยู่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะไป ไปดูคุณแม่ค่ะ หญ้าก็จะเยอะ เยอะอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ข้าวก็งามเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ สวยเลยมีต้นมันด้วย กุลิศขาปะกุลิศขามาทางเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยแล้วกลับเลย สองต้นสามต้นพอละ มีเวลาว่างค่อยมาจัดการใหม่ ก็คงยังไม่ว่างนะคะช่วงนี้ติดภารกิจอยู่ นี่ค่ะ มาช่วยถอนหญ้าออกให้ข้าวได้นิดเดียวก็ยังดีค่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพสวยๆไปฝากคุณพ่อด้วยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันคมพันยังไม่ได้อัพ วิดีโอเลยค่ะวันนี้ค่ะก็คือติดงานตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ก็จะยุ่งอยู่หลายๆอย่างพาคุณพ่อไปหาหมอด้วยอะไรด้วย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้าว ข้าว ข้าวไร่ งามเลยค่ะ สวยงามเลยค่ะ ปลาคุริสค่ะ หญ้าน่าจะไม่ทันข้าวแล้วแหละค่ะ เดี๋ยวข้าวขึ้นมาคุมดิน พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี